ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอมีรถ Honda Accord นะคะ รุ่น 2.4 EL ปี 2013 นะคะ จดปี 2014 นะคะ มาแนะนำลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ รถเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ คันนี้วิ่งไปเพียง 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ย วิ่งปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ ตั้งขายอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถกู้ยอดเต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยนะคะ พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อเอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ให้ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชม ออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถรอบๆคันคันนี้กันก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นปี 2013 เนี่ยจะเป็นตัวก่อน Minor Change นะคะ ลูกค้าหาค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นานๆจะรับเข้ามาทีนะคะ แล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ออปชั่นก็คือครบเลยนะคะ มีไฟ daylight ให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ 2.4 เนี่ยจะมี lane watch นะคะ กล้องมองด้านข้างนะคะ ตัวรถนะคะทาง โชว์รูมของเรานะคะ มีการ คัดรถนะคะ แล้วก็ปรับสภาพ clean นะคะทำความสะอาดมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆค่ะ เอแนะนำเลยค่ะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นแม่แรงของรถยนต์ Honda Accord นะคะยางอะไหล่ครบนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะรองรับน้ำมัน E85 เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปชมภายในกันนะคะสำหรับภายในนะคะจะเป็น สีเบจหรือสีครีมนะคะ ตัดกับตัวรถเนี่ยทำให้รถดูสวยหรูหรามากๆเลยนะคะ ภายในบอกเลยนะคะว่าสะอาดมากๆค่ะ สำหรับลูกค้าที่หาโฉมนี้อยู่นะคะ เอแนะนำเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าไปติดตั้งเป็นผ้ายางนะคะพรมไวนิลนะคะ หน้าคอนโซลก็จะเป็นตกแต่งลายไม้นะคะ สวยสะอาดมากๆเลย เดี๋ยวเอพาไปชมด้านหน้าคอนโซลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมหน้าคอนโซลคันนี้กันนะคะ ออปชั่นคือมาครบมาเต็มเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะสวยสะอาดนะคะ ไม่มีคราบรอยสกปรกเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะมีออปชันนะคะ Memory Seat นะคะ หรือล็อกท่านั่งได้ 2 ท่านั่งนะคะ ตกแต่งลายไม้นะคะ สวยหรูหรามากๆเลย มีโหมด Econ นะคะ โหมดประหยัดน้ำมันค่ะ Lane Watch นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กดรับสายวางสายตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เลขไมล์จะวิ่งไปเพียง 94,000 กิโลเท่านั้นนะคะเอบอกเลยค่ะว่ารถปี 2013 ไมล์ 90,000 กว่าโลถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100%นะคะ ทางศูนย์โชว์รูมเนี่ยมีการตรวจเช็คนะคะมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องเสียงนะคะแอร์จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ ระบบเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าคอนโซลนะคะ มีการตกแต่งลายไม้สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะคะ นี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ หน้าคอนโซลสะอาดมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะเครื่องเสียงนะคะก็เล่นแผ่นซีดีได้นะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะบลูทูธได้นะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้เนี่ยเอแนะนำให้รีบเข้ามาดูเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมีสีขาวนะคะ เครื่อง 2000 เข้ามากับคันนี้นะคะ เครื่อง 2.4 นะคะค่ะก็เอได้พาชมรถ Honda Accord คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ภายในเนี่ยยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ยังไงลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูรถเอบอกได้เลยค่ะว่าลูกค้าชอบแน่นอนนะคะลูกค้าสนใจนะสามารถติดต่อนัดดูรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0863818421 อันนี้จะเป็นเบอร์ของเอเองนะคะ ของเอเนี่ยจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda อยู่สาขาพัฒนาการค่ะ process ของทางเรานะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ รถแต่ละคันเนี่ยเรารับเข้ามาเนี่ยเรามีการคัดแล้วก็ตรวจเช็คดูประวัติมาเรียบร้อยแล้ว การันตีเลยนะคะว่าเนี่ยเรื่องประวัติอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนน้ำไม่ท่วมนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการติดตั้งแก๊สนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ